ที่มาอยู่ตรงนี้หลายวันแล้ว ล้อมจิตล้อมใจเป็น เวลาวางก็วางจริงๆก็มีอยู่นะ แม้บางคนเนี่ยก็สงบตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว ตั้งใจไว้ดี ตั้งเจตนาไว้ถูกต้อง ตัด ความวิตกกังวลความผูกพันอะไรอาวรณ์ทิ้งเสีย บอกกับตนเองว่า นับเวลาจากนี้ไป หกวันเจ็ดวัน ขอลา ภาระหน้าที่ ไม่ได้ทิ้งหรอก พักไว้วางไว้ ลา ลาความทุกข์ ความลำบาก ความขุ่นเคือง สิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองเนี่ย แม้จะมีความรับผิดชอบเต็มที่ แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นก็จะรบกวนเรายาก เป็นอยู่เนี่ย พระคุณเจ้าญาติโยมก็เป็น บางทีเราตั้งใจ เข้าป่าเข้าดงประพฤติปฏิบัติ หรือเข้าคอร์สปฏิบัติแม้แต่ครูบาอาจารย์อยู่ในวัด บางทีถือโอกาสเข้าปฏิสันลีนะ ห้าวันเจ็ดวัน แล้วหลายๆอย่างก็ดีขึ้น เมื่อวางจิตถูกนี่ตัดปัดอารมณ์เดียว เราก็ต้องฝึกบ่อยๆทำอย่างนี้บ่อยๆถึงเวลาที่เราจะอยู่กับการกับงานก็ให้มันเต็มที่ ชีวิตเนี่ย เอามุมไหน จะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เหลวไหล ไม่จริงสักอย่าง เรื่อยเปื่อยเลื่อนลอย เหลวไหล อันนี้ก็มีอยู่ ทั้งเรื่อยเปื่อย เอื่อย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  เลื่อนลอยไปแต่ละวันไม่รู้จะเอาอะไร จะได้อะไรจะเป็นอะไรไม่รู้ มันก็ดีอยู่ถ้าเข้าใจแล้วปล่อยวาง เคยได้ยินอยู่เด้ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า ทุกวันใต้ดวงตะวัน จันทรา ไม่ไม่แน่ใจนึกไม่ทัน เพลงเล็กคาราบาวนะไม่รู้เพลงอะไร มันไม่ทำอะไรเลยบ่ เก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดก็มาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน มันทำอยู่แค่นี้แหละ ตักน้ำมาต้มน้ำเปล่าๆเนี่ย ถ้ามองอีกแบบหนึ่งก็ชีวิตไม่ได้ต้องคิดอะไรมาก แต่เราชาวพุทธ ผู้เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าเราจะไม่เลื่อนลอย อย่างนั้น เราจะพยายามเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมเก็บกรรมบุญกุศล แม้คำว่าปล่อยวางที่ว่าเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำประโยชน์ เราทำประโยชน์เต็มที่ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทำเต็มที่เต็มกำลังสุดความสามารถ แต่เราก็จะไม่แบก ความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ให้อุปาทานความยึดมั่นมันกุมชะตาชีวิตเอาไว้ ทำเต็มที่ เราอย่าว่าปล่อยวางแบบโง่ๆปล่อยวางแบบไม่เข้าใจ ดูพระพุทธเจ้าสิ เราดูพระพุทธเจ้าสิ พระบรมครูพระบรมศาสดา พระองค์เป็นจอมคนปล่อยวาง เป็นยอดของคนปล่อยวาง แต่ดูการทำงานของพระองค์สิ ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ ตื่นปั๊บ สำรวจดูโลก ส่งข่ายพยานตรวจดูเหล่าสรรพสัตว์ ใครบ้างเนาะ จะเข้ามาในข่ายพยาน เมื่อมีคนเข้าในข่ายพยานแล้วพระองค์ก็เสด็จไปโปรดคนนั้น จะไกลแค่ไหน ห้าโยชน์สิบโยชน์ร้อยโยชน์ บางที ไกลกว่านั้น สงครามก็ไป อย่างพี่น้อง แย่งน้ำกัน พระองค์ก็ไประงับสงครามปล่อยวางไหม องคุลิมานจะฆ่าแม่ก็เสด็จไปโปรดตั้งแต่เช้ามืด ไปขวางทางไปขวางดาบ ปล่อยวางไหม พระเจ้าวิทูทัพพะจะยกทัพ ไปฆ่าชาวกบิลพัส พระองค์ก็เสด็จไปนั่งขวางทางเอาไว้ ทั้งสองครั้ง นั่งตากแดดด้วยนี่ พระเจ้าวิทูทัพพะไปเจอ เข้าไปกราบ พันเตพระควาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำไมพระองค์มานั่งอยู่ตรงนี้ กลางแสงแดดอันร้อนกล้า ขอกราบนิมนต์พระองค์เสด็จเข้าไปนั่ง พักใต้ร่มไม้เถิด พระองค์บอกว่าดูก่อน วิทูทัพพะ ร่มเงาของเมฆไม้ก็เย็นจริง แต่เราเห็นว่าร่มเงาของหมู่ญาตินั้น ร่มเย็นกว่า เรานั่งตรงนี้แหละ ถ้าพูดภาษาเรา วิทูทัพพะยกทัพกลับ มาอีกวันหลังพระองค์ไปนั่งอยู่ที่เดิมเหตุการณ์เหมือนเดิม วิทูทัพพะยกทัพกลับอีก พอครั้งที่สาม พระพุทธองค์ พิจารณา ว่ามันกรรมของสัตว์ เขามีกรรมต่อกันดูโยม โอ้ยน่าคิดมากเลย มันเป็นกรรมของเขา เขาสร้างบาปสร้างกรรมร่วมกันมา เราก็จะไปขวางกรรมเขาไม่ได้ สุดท้ายพระองค์ ปล่อย วิทูทัพพะก็ยกทัพเข้าไปกรุงกบิลพัส แต่กบิลพัสบางคนบางพวก ที่มีปัญญาเนี่ย คือพูดความจริงนะ ส่วนใหญ่ชาวกบิลพัสสากยวงศ์เนี่ย บรรลุธรรมเป็นโสดาบันแล้วอย่างน้อย อย่างน้อยเป็นโสดาบันแล้วจะพูดโกหกไม่ได้เลย เมื่อทหารกับวิทูทัพพะเนี่ย จะฆ่าใครต้องถามนะคือแค้น แค้นที่ วิทูทัพพะเนี่ยเป็นลูกของนางทาสี ซึ่งไป พ่อเนี่ยเป็นฝ่ายของ พระเจ้าของราชาแต่แม่เนี่ยเป็นคนใช้ ลูกมาก็ เขาเสี่ยงเสี่ยงไปนั่นแหละมาขอ เรายาวแล้วจะยาวนี่ว่าจะจบ มาขออยากเป็นอยากเป็นเชื้อเป็นสาย นะกับพระพุทธเจ้านี่แหละ แต่ที่นี้ว่า ไม่ชอบกัน เมื่อไม่ชอบกันก็เลยเอาลูกคนใช้นี่ให้ไปเป็นแม่ของวิทูทพะนี่ให้ไป แต่พอโตขึ้น วิทูทพะอยากมาเยี่ยมพระเจ้า ตาเนี่ยมาเยี่ยมตามาเยี่ยมคนตา มาเยี่ยมญาติฝั่งแม่ พอวิทูทพะเสด็จมาฝั่งนี้รู้เรื่องแล้วว่าวิทูทพะมา ทิฏฐิมานะของกษัตริย์ ก็ส่ง พวก ศากยะที่อายุน้อยอายุเป็นรุ่นน้องๆของ วิทูทพะให้ออกจากเมืองไปถ้าอย่างนั้นจะต้องมากราบมาไหว้แสดงความเคารพ ลูกของนางทาสี คือลูกของคนใช้หลอกเขา ว่าเป็นกษัตริย์เหมือนกัน พอมาวิทูทพะก็ถามว่าน้องๆไปไหน ไปประพาสไปชมป่า น้องๆฝั่งนี้ไปไหนก็บอกไปนู่นไปนี่ ไม่มา ถ้ามาจะได้กราบได้ไหว้ คือเขาถืออย่างนั้น พอไม่มีใครมาเยี่ยมกันพอสมควรเข้าอกเข้าใจกันแล้ว วิทูทพะเสด็จกลับ แต่ระหว่างทางที่เสด็จกลับมีทหารคนหนึ่งนี่ลืมดาบเอาไว้ มันเป็นเหตุเหมือนกันนะธรรมดาทหารจะลืมอาวุธได้ไง แต่นี่คือกรรมมันสลับซับซ้อน เมื่อทหารคนนั้นนะวิ่งมาเอาดาบได้ยินทีนี้ พวกชาวกบิลพัสเนี่ย เอาน้ำนมมาล้าง ล้างตรงที่วิโธทพะนั่งเนี่ย ทั้งล้างไปด้วยทั้งบ่นไปด้วย ให้ลูกนางทาสีเสนียดจันไร มาให้กลัวลำบาก กูต้องล้างตรงที่มึงนั่งขอเสนียดจันไรทั้งหลายจงออกไปจงสิ้นไปจงหมดไปทหารคนนั้นได้ยิน คนที่วิ่งมาเอาดาบเนี่ย ได้ยินแล้วก็นำเรื่องราวไปเล่าให้วิทูทพะฟัง วิทูทพะแค้นใจอย่างหนัก เมื่อไหร่ที่ได้เป็นพระราชาเนี่ยจะกลับมาเอาเลือดในลำคอของพวกกบิลพัสเนี่ย พวกศากยะนี่ล้างตีนให้ได้พูดภาษาเรา ตั้งใจจะมาตัดคอเอาเลือดในลำคอเนี่ย มันจริงนะโยม โบราณนี่โหดแบบนั้นเลยเนี่ย ตัดคอเอาเลือด สดๆนี่ ตัดคอปั๊บเลือดทะลักออกมาใส่กะละมังไว้ล้างตีนเลยแล้ว ทีนี้เมื่อมา ยกทัพมาพระพุทธเจ้าหลีกทางแล้วเป็นเรื่องของกรรม เราจะขัดขวางเขาร้อยครั้งพันครั้งเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้ พวกกบิลพัสที่บรรลุธรรมแล้วก็ฉลาดอยู่ ถ้าถามว่าท่านใช่สักยะไหม ถ้าบอกว่าสักยะอย่างเดียวคือตัดข้อ บางคนก็ไปเอาไม้อ้อมาถือ ต้นไม้อ้อเนี่ย เอาต้นอ้อมาถือมาเหน็บหูไว้ก็มีถือไว้ก็มี ท่านใช่ สักยะไหม เราเป็นสักยะไม้อ้อ มันมีคำว่าไม้อ้อ ผ่านพ้นพ้นพ้น ไม่ฆ่า ถ้าสักยะอย่างเดียวรับความจริงเนี่ย แต่ผู้ที่บอกว่าสักยะไม้อ้อก็ไม่ใช่โกหกแต่นั่นคือเทคนิค อุบายที่เอาตัวรอด แต่พวกที่บอกสักยะอย่างเดียวคือคอขาดคอขาดคอขาด จับเอาพระเจ้ามหานามะ ไม่ได้ไกลเลยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ด้วยนี่ พยาธิฆ่ากันแบบนั้นเลยเนี่ย ในระหว่างทางเนี่ย จะให้ อยากจะ เสวยพระกยาหารกับพระเจ้าตา ซึ่งครองเมือง กบิลพัส ที่จริงควรจะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ถ้าไม่งั้นก็เป็นพระอานนท์เป็นนันทะ อนุรุทธะพวกนี้ แต่ท่านเหล่านั้นก็ออกบวชหมดออกบวชหมด เราดูในหนังพระพุทธเจ้านี่คู่คู่กันกับ พระนันทะนะ มหานามะนี่มหานามเนี่ยกลับจากไปเรียนหนังสือ มาพร้อมกันกับ นันทะ นันทะก็บวชสุดท้ายก็ขอให้มหานามะเนี่ย ศึกซะแล้วมาครองเมือง ก็เป็นอย่างนั้น ท่านมหานามะเนี่ย ครองราชย์ เป็นพระเจ้าตา ในระหว่างทาง จะเสวยพระกยาหารก็จะเสวยกับพระเจ้าตานี่แหละหลานเนี่ย สุดท้ายพระหานมหานามะ ทิฏฐิมานะก็รู้อยู่ว่า อันนี้ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ ก็เออถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะเสวยพระกยาหารนี่ ตาขอสงสนานก่อนนะขออาบน้ำก่อนถ้าพูดภาษาเรา ทำยังไงทีนี้ พอลงไป อาบน้ำเนี่ยมีมวยผมเนี่ยผมยาวๆนะคนสมัยก่อน ทำยังไงก่อนที่จะลงน้ำเนี่ย เอามวยผมนี่ผูกกับ นิ้วเท้าเนี่ย แล้วก็ทิ้งตัวลงในน้ำมันปลดไม่ได้ ก็เหมือนกับฆ่าตัวตายนั่นแหละ มันปลดขึ้นมาไม่ได้เพราะมันผูกเท้าตนเองไว้กับ เอาผมนี่ผูกใส่ ข้อเท้า แล้วก็ สิ้นพระชนในนั้น วิทูทพะก็รู้แล้ว พอรู้ว่าเป็นอย่างนั้นก็ยกทัพไปแล้วก็ไปเสีย ชีวิตเกือบหมดนะ อันนี้ก็บาปกรรมอีกอันหนึ่งพวกวิทูทพะเนี่ย พอไปพักมันไปไม่ถึงเมืองก็ต้องพักในระหว่างทางเป็นสายน้ำ เป็นแม่น้ำแม่น้ำอินเดียถ้าเราไปเราก็จะเห็นมันแห้งแล้งมีแต่ทราย แต่บังเอิญว่าด้วยบาปกรรมนั่นแหละถ้าเป็นธรรมดาก็ไม่เป็นเรื่องถึงขนาดนั้น พอนอนหลับในภาคกลางคืน ฝั่งทางเหนือของแม่น้ำฝนตกตกอย่างหนักอย่างแรง ทหารในขณะที่เหนื่อยเหนื่อยล้าในการไปรบ ในการไปจับข้าศึกรบข้าศึกอ่อนล้านอนหลับ ฝนตก ทาง ต้นแม่น้ำ น้ำไหลมาภาคกลางคืน ตายเลย น้ำมาไหลพัดไปก็คงจะหลับมันเข้าจมูกเนาะ หายใจไม่ออกก็ตายตัว นี่ที่เล่าให้ฟัง เรื่องบาปเรื่องกรรมนี่โอ้ยโยม พระพุทธเจ้าก็ขวางไม่ได้แก้ให้ใครไม่ได้แม้พระองค์ก็ต้องรับเหมือนกันผลกรรมบางเรื่อง เรามีบุญที่พูดถึง เวลานี้เรามาตื่นขึ้นเช้าวันใหม่กับภาวนา ตั้งแต่ได้ยินเสียงระฆังปุ๊บ เราก็ได้ยินเสียงเทศธรรมะ บางคนก็ดูลมหายใจทันที แม้จะเดินเข้าห้องน้ำห้องท่า ล้างหน้าแปรงฟันก็ดูลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ เดินเข้าไปในลานธรรม คน มากๆเราก็เงียบสงบนั่งภาวนา ถึงเวลาเราก็ลุก แล้วก็เดินเจริญภาวนาซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ มาถึงที่นี่บนยอดภูเขาจารุธรรมคีรี เราก็นั่งภาวนา ชั่วโมงเศษๆนะที่เรานั่งตรงนี้ ไม่น้อยนะ เช้าวันใหม่ เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพร้อมกับบุญกับกุศล กับการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าเฝ้าพระธรรม เข้าเฝ้าพระสงฆ์ จนสว่างมา บรรยากาศนี้ ชื่นอกชื่นใจ บรรยากาศที่เราเห็นข้างในก็อยู่ในป่า พอเช้ามามาอยู่อย่างนี้ รอพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าคนไม่มีบุญ ไม่สั่งสมบุญไว้ ก็ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้ ไม่ได้มีชีวิต ตื่นขึ้นมาพร้อมกับศีลกับธรรมพร้อมกับบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศล อยู่ท่ามกลางหมู่พระภิกษุ ร้อยกว่ารูป อยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรที่ใกล้ที่ไกลปักใต้ภาคเหนือตะวันออก ตะวันตกกรุงเทพ ถ้าไม่มีโควิดสปป.ลาวเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบ แต่นี่มันโควิด นั่นผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ธรรมะไม่มีพรมแดนวันนี้จึงอนุโมทนาสาธุเนาะ กับเราท่านทั้งหลาย นะต่อไปเราจะได้แผ่เมตตา แผ่บุญแผ่กุศล ไปถึงปู่ย่าตายายบิดามารดาบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วเราก็ร่วมกันแผ่เมตตาให้ปวงเหล่าเทพเทวดา เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้รับผลรับกุศลผู้มีทุกข์ก็จะได้พ้นไปจากทุกข์ผู้มีความสุขก็จะได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศล ตั้งปรารถนาดีไปถึงญาติธรรม ผู้เคยร่วมบุญร่วมกุศลกับพวกเรา กี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันมาแล้วอยู่แห่งหนตำบลไหน ก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศล ได้มีโอกาสมาร่วมสร้างมหาสถูปสารจีร่วมกันกับเรา ก็คงจะใช้เงินจำนวนมากอยู่ คิดว่าเหลืออยู่ตอนนี้ก็คงประมาณสามสิบล้านแหละที่ยังไม่มี เนาะ ใช่ว่าอาจารย์น้องพันธุ์ แผ่บุญแผ่กุศล พ่อครูพี่โบนบอกว่าฝันเห็นพญานาคอยู่วัดใต้ยังยี่สิบปีแล้ว ถ้ามามาอยู่ที่นี่ไม่เคยฝันเห็นพญานาคเลย อืมมันไม่มีบุญกับพญานาคเนาะเห็นแต่เรานี่เด้อ อ่าตั้งใจเด้อ หันธรรมยังสัพพปฏิทานาคาทายโย พนามาเส ปุญญัสสิทานิกาตัต ญาณัญญานิกาตานิเม เตสัญจะภาคิโน สัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้า ได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐา เยมัชฌัตตเวริโน คือจะเป็นสัตว์ ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพระเจ้า ที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้ว หรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลาง หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสสมิงเต ปัญเจกาจาตุรุการาสังสารันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลาย อยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพ ยาตังเยปฏิทานาเม อนุโม เตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใด รู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้า สัตว์ทั้ง จงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใด ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ จงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาเทนานาปุญญานัง สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวรา เขมปะทันจาปะปนตุเตสาสา เพราะเหตุที่ได้ อนุโมทนา ที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จงถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนา เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด ช่วยกันอธิษฐานจิตน้อย ในจิตในใจของเรา อุทิศบุญกุศล แผ่พลังบุญให้การก่อสร้างมหาสถูปสารจี จำลอง แห่งแรกในประเทศไทยแห่งที่สองของโลก อย่างมากไม่เกินแห่งที่ห้าเพราะ ให้พระตรวจสอบหาว่ามีอยู่ที่ไหนบ้าง มันก็ไม่มีมันขึ้นแต่สารจีเมืองสารจีที่เดียว แต่เห็นบางภาพเมื่อตอน กลางกลางพรรษา หรือว่าวันวิสาขะประมาณนั้น ที่ชาวพุทธ กลุ่มหนึ่งฉลอง นะมันเป็นภาพ สถานที่คล้ายกับสารจีแต่ มันคล้ายกันแต่ดูบริเวณรอบๆไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่สารจีเมืองสารจีนั้น ก็เลยเผื่อว่าคงไม่เกินแห่งที่ห้าของโลก นั้นด้วยบุญบารมีกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้สร้างได้ทำ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้การก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต่อเนื่อง ไปรวดเดียวโดยไม่หยุดชะงัก ให้สำเร็จลุล่วง ไปโดยเร็ววัน เพื่อเราจะได้เห็นได้กราบได้ไหว้ได้